ประกาศข่าวดีแล้ว เวียร์และเบลล่าจะแต่งงานแล้วค่ะ หนุ่มเวียร์เป็นพระเอกแนวหน้าของช่อง 7 และฮอตมากๆในปัจจุบันนี้นะคะ ก็ได้ปลูกต้นรักกับนางเอกสาวเบลล่าราณีมานานถึง 8 ปีแล้วจ้ะ นางเอกสาวเบลล่าราณี เป็นสาวสวยมากๆค่ะ มากด้วยความสามารถในการแสดงนะคะ ล่าสุดหนุ่มเวียร์ก็ได้พาหวานใจเบลล่าไปเยี่ยมคุณพ่อที่บ้านจังหวัดขอนแก่นนะคะ เปิดตัวว่าที่สะใภ้อย่างเป็นทางการ จนทำให้หนุ่มเวียร์ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าอยากแต่งงานกับสาวเบลล่าให้เร็วที่สุดแล้วล่ะจ้า เป็นคู่รักที่น่าอิจฉาในความหวานมากๆเลยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์และติดตามคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ